ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้เดินทางไปจังหวัดสิงห์บุรี กำลังนำถังผ้าป่า พร้อมกับ ซองอัญเชิญพระประธานประดิษฐานวัดโบสถ์ศรีสมบูรณ์แสงทอง ก็ขอฝากเสียงนี้ไปถึงท่านเจ้าอาวาส และโยมสมเจตผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งวันนี้เราก็ทำงานกันทุกวันไม่มีวันหยุด แม้กระทั่งอยู่ในรถก็ยังทำงาน งานที่เราทำไม่ใช่ไม่ใช่งานเพื่อได้เงินนะ แต่ว่าเป็นงานบุญงานกุศล แต่เป็นบุญภายในติด ติดตัวเราไป โบราณท่าน จึงกล่าวว่ายามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยอยู่ก็หนักที่รักอยู่ก็หน่าย ฉะนั้นในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจ ก็ให้ทุกท่านเร่งสร้างบุญสร้างกุศล เหมือนเสบียงบุญ เราสร้างบุญกันทุกวัน เราเปิดโรงทานทุกวัน ตอนนี้เรามีบุญใหญ่รอวันที่ สิบห้า มีนาคม เป็นบุญอัญเชิญพระประธานประดิษฐาน โบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง จังหวัดสุรินทร์ ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนวันที่ สิบห้า มีนาคม ร่วมบุญใหญ่อัญเชิญพระประธาน เข้าโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ขอเจริญพร
ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล สีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล สำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมาขอพรได้ดังใจต้องการชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองลำค่า มหามงคลพระพุทธ มหามงคล ศรีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนูบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล
วอลเปเปอร์ที่ภายในไอเจดีก็คือช่างของวัดปากน้ำใช่ไหมครับ พอดีผมไปทำโบสถ์ไว้ที่สมบูรณ์ก็อยากจะได้ได้อ่าหมายถึงว่าอยากจะ เห็นแบบมันสวยแล้วก็ตรงรายละเอียดถ้าเราจะ คุยกับช่างอะไรเงี้ยครับคืออาจารย์จะแนะนำได้ไหมครับ
คน พระ มหามงคล
หรือว่า
มีเบอร์
บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี
วอลเปเปอร์เราเคยเห็นช่าง
้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่ง
ที่ติดวอลเปเปอร์
ไอ้ฟิลก็มีส่วน
บุญบารม
ส่วน
ี
แต่ว่าผมไม่มารู้จัก
ร่วมสร้างความดี
ครับ
ผู้บา
ตลอดเออ
อืม
รมีภูมิใจ
อืมครับ
ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน
ครับ
สร้างวัดวิหารผลงานท่านมีมากมาย
พึ่งเขาเป็นหัวหน้า
อ๋อผู้หญิงใช่ไหมครับ
จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้น
เกี่ยวกับเรื่องปิดทอง ต่างๆทั้งหมด
ทั้งหมดภายใน
ใจ
รวมถึงวอลเปเปอร์ได้หมดเลยใช่ไหม
ท่านมี แต่ให้
แต่ละคน
เขาเขารู้เขาเขารู้จัก
ยิ่งใหญ่สถิตใน
อ๋อ
ช่างเขาก็รู้จักกันหมด
ใจ เรา
ครับครับ ได้ครับ
สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระท่านไม่มอง